สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Zom100 100 สิ่งที่อยากทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ตอนที่ 11 ค่ะสำหรับตอนที่แล้วก็คือ โมโหมากบอกเลยเอาจริงตอนนี้ก็ยังโมโหอยู่ <laughs> แอบพักไปสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งแล้วนะแต่ก็ยังแบบนึกถึงแล้วก็ยังโมโหอยู่ ก็คือแบบจริงๆคือแบบไม่ว่าชีวิตตัวเองจะเจออะไรมาแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำลายชีวิตคนอื่นในเมื่อเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณเขาไม่ได้เป็นคนทำให้คุณ ต้องแบบ อึมครึมกับชีวิต แบบนี้เข้าใจว่า คือแบบนั่นแหละคือมัน anti-social คือมัน ต่อต้านสังคมขวางโลกใดๆก็คือแบบไม่ต้องการเห็นชีวิตคนอื่นแบบ คือเหมือนชีวิตตัวเองมันแย่ก็แบบก็ไม่อยากเห็นชีวิตคนอื่นแบบ สงบสุขอะ แล้วคือเอาจริงๆคือคุณแบบคุณจะรู้ได้ไงว่าชีวิตคนอื่นเขาแบบไม่มีความกังวลจริงไหม เขาอาจจะแบบอยู่ที่อยู่กับคนกับเพื่อนกลุ่มนี้เขาอาจจะเป็นแบบนี้แต่อยู่กับอีกที่นึงเขาอาจจะเป็นอย่างนี้ แต่คือแบบเราแต่อย่างที่เราเห็นว่าชีวิตอากิระโอเคสมัยเรียนเขาอาจจะสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนแต่พอเขาเรียนจบไปทำงานเขาก็ เจอชีวิตที่ถูกกดขี่ทรามาเหมือนกันเนี่ยคือแบบ คือชีวิตเราจะไปตัดสินว่าชีวิตคนนึงเขาเป็นยังไงแค่แบบช่วงเวลาหนึ่งที่เราแบบเห็นเขาได้ยังไงจริงไหม คือเราไม่ได้รู้จักเขาทั้งชีวิตอะ แต่แค่เห็นเขาแค่โมเมนต์นึงรู้สึกโอ้ชีวิตดูสบายจังเลยนะไม่มีความกังวลเลยคือแบบ โอเค คือแบบชีวิตคนเรามันก็ไม่เหมือนกันไหมแต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะแบบ เลือกเดินทางแบบไหนเลือกจะใช้ชีวิตแบบไหน ก็ตอนนี้ต้องมาดูว่า พวกอากิระก็แบบเหมือนแยกย้ายกันไปคนละจุดใช่ไหมว่าแบบ ไปตามหน้าที่คนเองแต่มีเคนโจที่แบบต้องไปตามน้องเหมือนน้องหมาหายอ่ะหมาหายไปไหนไม่รู้อ่ะจะกลายเป็นหมาซอมบี้แล้วนะ <laughs> ก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วก็ยังไม่สุดท้ายหรอกยังเหลืออีกหนึ่งตอน <laughs> อากิระจะแบบใช้วิธียังไงในการแบบปกป้องหมู่บ้านบ้างเนาะรวมถึงคนอื่นๆด้วยรวมถึงอีพวกเนี้ยอีพวก anti-social ของโลกทั้งหลายเนี่ยอยากจะเห็นว่ามันจะได้รับกรรมอะไร บ้างไหมนะคะไปทีละคนทีละคนก็ได้นะ <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it แค่เห็นหน้าก็รังเกียจแล้วเนี่ย ทำไมไม่มีซอมบี้กระโดดขึ้นไปบนรถบ้างเลยวะ ไม่ เฮ้ย อ๋อพ่อตกใจนึกว่าเป็นชาวบ้านคนอื่นพ่อป่วยอะ นึกว่าเปลี่ยน OP แล้วเป็นเริ่มเรื่อง เราต้องเป็นฮีโร่นะคะ อ๋อ ก็เข้า OP เหมือนเดิม ก็ดารุมะเขียนว่าโชคดี เอ๊ะ แล้ว เมื่อกี้จาโร่เป็นซอมบี้หรือเปล่ามาขี่ไก่ทำไมคะ ทำไมอยู่ๆน้องมาขี่ไก่ ไม่อยากเสียจาโร่
とにかくここも安全じゃねえ。よーし、さすがにゾンビたちにははしごは登れねえだろ。柵の電気が切れるのを。
เออ เออ คนหรือเปล่า
どこにも居場所のない毎日。俺は不幸のどん底だ。
แล้วมันเป็นความผิดของคนอื่นตรงไหนเล่า อะไรวะ แม่งอีกคนประเภทนี้นี่แบบน่ารำคาญ
ここから落ちてゾンビの餌に。
水を止めて電気を断たなければ。
เย้ยมา โอ้ยแม่ง หนังฆาตกรโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย เรามันจะไปสู้เรื่อยเลยไงวะ ว้าย
戦国時代の骨董品なんてガラクタ同然。
มึงก็ลองทิ้งอาวุธดูสิ
高等学校剣道選抜大会2年連
เอามึงก็ใช้ดาบเคนโดสิวะ
チャンバラごっこじゃお話にならないわ。
นี่มันใช่เคนโดในคนเดียวที่ไหนใช้เลื่อยว้าว
彦じいちゃん、急いで村から脱出しましょう。ゾンビの大群が来たら破られます。
ここにいるのは足腰を悪くした年寄りばっかしだ。じいちゃんを連れて行くこともできねえ。なあ静香ちゃん。あのことは気にせず、あんただけでも生き延びておくれ。
แบบนั้นก็ไปต่างกับเปิดประตูให้ซอมบี้เข้ามาเลยไหมล่ะ เออไม่ต้องอพยพก็ได้แต่จะจัดการซอมบี้ได้แล้วเว้ย
最後まで諦めないで。
<laughs> ไม่มีเวลาคิดเรื่องนั้นละ จ้วงเทียงอีอ้วนนี่ก่อนเลย <laughs>
まだ。たくさん仕送りできるほど高給取りじゃねえし。結婚式しようにも相手すらいねえし、はまだ何もできてねえんだよ。
โอ้ตาเหมือนกัน
親が元気なうちに俺はまだまだやりたいことが。
นี่เขาก็ฝันใหญ่เหมือนกัน พ่อคะ <laughs> พ่อค่ะ
どうしても親だったら親より先にくたばるんじゃねえ。
ไม่เอาเราจะตอบแทนแกแล้วถ้าพ่อไม่อยู่วะ อ๋อแค่ป่วยก็จะแย่แล้ว
ねえ、いいでしょ。かわいないの。
結婚当初は心安らぐ家庭を。しかし気づけば家に居場所はなく、帰宅する毎日。今じゃ車の中だけが落ち
米田さんのご主人、課長に昇進したんですって。
女房との関係はとっくに冷え込み、週に一度あるかないかの会、もはや関係を修復する気力も起きないほどに愛も情も。なぜ俺は身を粉にして日々働いているのだろう。口を開けばトイレを汚すなだのさっさと
อันนี้อะไรเนี่ย หรืออันนี้ใครเนี่ย อ๋อเดี๋ยวก็พ่ออากิระเราก็ว่ามันดูแปลกๆ คือแบบ คือตัวเองเอ๊ะ คือประเด็นคือตัวเองก็แบบเลือกชีวิตให้ตัวเองมัน แบบไม่ต้องเลวร้ายก็ได้ป่าวะ จะ
ってどういう。
จริง แม่งโดนซอมบี้กินดีกว่า จิ๊บจ้อยแปะอะไรล่ะ
無理マジ無理。あんな男にベロチューされるくらいならゾンビに食われた方がマシよ。
จริง เออก็มึงนิสัยอย่างนี้หรือเปล่า
そんなついてない人生とは。
ตัวเองเลือกชีวิตที่เป็นซวยเองมั้ง
せってって6でしたっけ。いまだに数字一つ覚えられなくて、どうやって注文聞くつもりなの？くれなかったから、それに日本語で言ってくれれば。
คนอื่นเขาไม่ได้พูดได้จำได้ตั้งแต่แรกเนี่ย เขาก็ต้องเรียนรู้กันหมดนั่นแหละ
俺ってあっけね。また料理人たるものとかなん。
เออไฟไหม้นั่นไงกูว่า
だから職場に灰皿置いてくれって言ったのに。
ก็เขาไม่ให้สูบบุหรี่หรือเปล่า
仕事がなくなったのは俺だって同じなのに。
แต่ตัวเองทำตัวเองหรือเปล่า เอาก็ตัวเองทำให้คนอื่นเขาตกงานไปด้วยตัวเองเป็นสาเหตุอะ
ないのは俺の。
คนอื่นสิซวยเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
彦じいちゃん。
อยู่ๆก็ตื่น จะไปช่วยอาเคมิ <laughs> อาเคมิใน ตอนสาวๆเขาอาจจะหน้าตาเหมือนซีสาอะไร
やるじゃない。
ใช้ดาบเคนโดสิวะ
この子の欠点は音でゾンビが集まってしまうことな。
ทำให้มันถูกซอมบี้กิน ก็ให้ล่อให้เข้าไปหาอีนี่แหละ
あなたは何のためにこんな悪事を。いることは正義の行いよ。高岡さん、スティックのり何度も注意しましたよね。課長、私のプランが低すぎます。部長、こんな間違った人事がまかり通っていいんで。またやったんだ。うわ、あの人一緒に働いて正義感が押し付けがましいんだよね。黙れ。
เธอก็อ่อนไหวใจบางกันแหละมาโดนคนนินทาจนเรากลายเป็นโรคจิตแบบเนี้ย
俺たちがお前に何したよ。
คือประเด็นคือไม่ใช่เหตุผลที่แบบจะเอามาทำลายชีวิตคนอื่นนะ
俺だってしたくもない接待してたんだよ。一人で心細かった。
มันปัญหาชีวิตแกไง
どう考えたって被害者。
ก็ไปคุยกับเมียมึงนู่น
どうせそんなことだろうと。よく言うのは勝手だけどよ。
เออ
そういうあんたは結婚記念日にかよ。
คือตัวเองก็ดูแลเขาดีหรือเปล่า
毎日家のことをありがとうと感謝ことがあんのかよ。
เออคือมันก็ต้องถามตัวเองด้วยนะ
いつも彼女を世界
ไม่ใช่โทษแต่คนอื่น
だよ。相手に興味を持たない。愛する努力もしねえ。
คือแบบโทษแต่คนอื่นน่ะ
与えることも知らねえ。
จริงๆคนประเภทนี้ ไม่เคยดูตัวเองหรอก
彼女はお前のママじゃねえんだよ。
ออกไปโดนซอมบี้กินได้ไหม
いいからお前らも俺と一緒にどん底まで落ちれば。
เพื่อ
そんなに落ちたきゃこの
เออ
一緒に。お前何考えてんだ。
เอ้าก็บอกว่าให้ดำดิ่งไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ เสียง
匂いか、それとも体温か、
ผีไปดีออกไปแล้ว
どれでもいい。
ว้าย
これしかねえ。
บอกอะ จะโชคดีใช่ไหมโอ้โหมันลึกขนาดนั้นเลยเหรอ เออ ดำดิ่งไปคนเดียวแล้วจ้า กูขอดำดิ่งในบ่อเกิดเลย ไฟช็อต
どうせ落ちるなら不幸のどん底じゃなくて恋にならずに済んだのにな。
น้องปิดตาไว้หน่อย
絶好ね。
明美、
คุณปู่จะมาช่วย
どこ行っちまったんだい。
แน่เลยเปล่า
彦じいちゃん、静香ちゃんためにほとりになって。
思うように体も動かん老いぼれの集まりが思うように言ったことが一度でもあったんかい。で大規模事業が衰退して TPP に怯え後継者、それでも必死にクワ握ってなんとかやってきたんじゃねえか。歯食いしばって今日まで生きてきたんじゃねえかい。ゾンビグリ
<laughs> ตา
ねえ、認知的焦点化理論って知ってる？科学的に説明するための理論よ。自分さえ良ければいいのか、友達、見ず知らずの他人のことまで考えられるのか、今日さえ、果ては子孫や社会の将来のことまで考えられるのか、人があり周りのことを配慮できるか、その配慮範囲の広さがそのまま。
この期に及んで知識自慢か。
โชคร้ายจ้า เดี๋ยวปู่มาช่วยแล้ว <laughs> ยาย ปู่ โอ้ย อย่ามายุ่งกับอาเคมี เออยิงอย่างแม่น เขาไปไหนพานะยักษ์เมือง มาสู้กับคนที่เขา รักใคร่กลมเกลียวรู้จักทำเพื่อคนอื่น ตัวเองคิดถึงแต่ตัวเอง ก็เพราะมึงเป็นคนชั่วไง
自分さえ良ければ。
ไม่ได้ซวยหรอก เออ
そんな利己的で自己中な人に運が味方するはずもない。ありがとう。みんなが来てラッキーだったわ。奴らなんて一人残らずゾンビになればいい。
แต่ แล้วคนในหมู่บ้านเขาทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไร โอ้ย พวกนี้นี่
私の国では
ชีวิตมึงไม่เคยทำอะไรผิดเลยใช่ไหม
歩きタバコやポイ捨て、スーパーの店員はガムを噛みながら接客しますし、曜日に掃除機をかけるのはマナー違反。
คือตัวเองก็แบบแม่ง คือตัวเองไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นแบบนั้นไง
誕生日は本人の
ไม่ได้จะเอาบรรทัดฐานตัวเองมาวัดคนอื่นว่ะ
とでもあなたにとっては非常識でしょうか。けれどでした。
ดาบบิดไปแล้ว
私の正しさを否定する
เออคนเราก็ต้องผิดบ้างปะวะ ตัวเองละหลงผิดงั้นก็โดนเป็นซอมบี้เลยไป
まさか群がるゾンビを利用して。
水車を壊して動力源を止めたっていうの？
ตัวเองมัวแต่ จมปักอยู่กับอะไรก็ไม่รู้
絶対に間違ってる。
ชีวิตตัวเองจะต้องถูกทุกอย่างเหรอ
ありません。この十人十色の世界は本来
โอ้ นี่เซอร์คัส
の正義を押し通したくなった時こそ、それが間違っているかもと
คือคนประเภทนี้คือมันไม่เคยบอกตัวเองว่าผิดอะ
かもしれませんね。
คิดถึงแต่ตัวเอง โดน แบบนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องโดนซอมบี้อ่ะ <laughs> อ้าวโธ่เปียจัง ผิดหวังนะ โดนซอมบี้ไปเลยค่ะ
困
<laughs> ได้ พาหนะใหม่
降りられなくなってしまいました。
ไอ้ พ่อ
開けんじゃ開けな、アキラ。開けりゃ母ちゃんたちを危険にさらしちまう。
ก็ออกเราปิดไง คือเหมือนเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ ไหนๆก็แบบเหมือนแบบ จะไม่ไหวอยู่แล้วก็ เดี๋ยวมีใครมา
日暮、なんでお前が親父を。
ずっと考えてたんだよ。お前って超しぶとそうじゃん。お前を確実にゾンビにできるのかなって。
ให้มาช่วยพ่อ
そしたらさ、
เอาพ่อมาล่อ
に巡り会えたじゃ
เชี่ย
ん。いいかなかったらその戸を開けてお前がゾンビになれ。だったら親父の前で息子らしいとか見せて。
แกเคยทำอะไรในชีวิตบ้าง
え？
ยังคงทำให้เรา <laughs> โมโหได้ตลอดว่าฟังจริงๆคนพวกนี้ ก็คือเนี่ยหลักเลยเอาจริงก็เป็นสิ่งที่เราเห็นได้ ทั่วไปในชีวิตจริงนะแม้แต่ตามข่าวอะไรเงี้ยคนประเภทนี้ที่แบบ เหมือนตัวเองแบบเจอปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่น แต่ก็เอาแต่โทษคนอื่นโทษโชคโทษดวงชะตาโทษคนนู้นคนนี้โทษสังคมอะไรนักก็ไม่รู้แต่ไม่เคยหันมามองตัวเองว่า ตัวเองมีส่วนที่ทำให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบนั้นหรือเปล่า คือมันไม่ได้มีใครไปทำให้ชีวิตคุณเป็นแบบนั้นเลย คุณทำตัวเองทั้งนั้นน่ะแล้วคุณก็เลือกที่จะใช้ชีวิต แบบ อย่างเงี้ยแบบดำดิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็โทษคนอื่น หาอ้างเหตุผลนู่นนี่นั่นเพื่อที่ตัวเองจะได้มีสิทธิ์ในการ มีสิทธิ์ไปทำอะไรเหมือนอ้างความชอบธรรมให้ตัวเองที่แบบ เพราะคนนู้นคนนี้ทำให้ชีวิตตัวเองแบบนี้เลยแบบเหมือน หาความชอบธรรมเพื่อให้ตัวเองมีสิทธิ์ไปทำร้ายคนอื่น คือมันก็ไม่ใช่มีสิทธิ์หรอกแต่แบบเหมือนหาความชอบธรรมให้ตัวเองอะว่าคนอื่นต้องแบบชีวิตคนอื่นต้องเป็นยังไงอย่างนี้เพราะที่ชีวิตตัวเองเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ คือแบบ ไม่เคยหันมามองตัวเองคือแบบคิดถึงแต่ตัวเอง ไม่เคยมองตัวเองผิด อย่างอีคนแรกใช่ไหมคนแรกที่สู้กับเคนโจก็คือน่ะอย่างที่เคนโจบอกเลยคือคุณอาจจะโทษเมียนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าคุณให้เวลาให้คุณค่ากับเมียคุณมากแค่ไหนอ่ะเพราะอย่างที่เขาบอกว่าพอหลังจากแต่งงานปั๊บก็ รู้สึกว่าแบบบ้านไม่ใช่ที่ที่อยากกลับไปอะไรเงี้ยเข้าใจหรอป่ะคือพอแต่งงานปั๊บก็เปลี่ยนไป <laughs> ก็คือตัวเองก็แบบเหมือนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเมีย มากกว่าเดิมตัวเองแบบยังไปเที่ยวนั่งดิ้งกับผู้หญิงอยู่เลย แล้วแบบจะแบบมาโทษเมียฝ่ายเดียวเหรอ คือตัวเองเคยให้ความสำคัญกับเขามากแค่ไหนอ่ะ แบบเป็นสาตัวเองเป็นสามีที่ดีมากแค่ไหนอ่ะ หนึ่งคนที่สอง นะคนที่สองก็คืออีอ้วน คือแบบโทษดวงซวยนู่นนี่นั่น คือไม่เห็นมีอะไรตรงไหนที่มันเกิดจากความดวงซวยความดวงซวยมันต้องเป็นลักษณะที่แบบ คือไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่มันดันเกิดเงี้ยคือแบบ แต่คือทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นตัวเองทำทั้งนั้นน่ะเหมือนไอ้การจำตัวเลขจำภาษาต่างประเทศ คือตัวเองก็ไม่รู้จักเรียนรู้เองอะอย่างที่บอกมันพนักงานคนอื่นเขาก็ไม่ได้พนักงานคนอื่นเราเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้รู้ มาตั้งแต่แรกแต่เขาก็ เรียนรู้เพื่อที่จะแบบทำงานได้ดีทำหน้าที่ของเองได้ดีแต่ตัวเองไม่คิดจะเรียนรู้เองแล้วก็แบบ อ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อยบุหรี่อ้าวเขาอาจจะไม่อนุญาตให้สูบในร้านหรือเปล่า แต่ตัวเองสูบเองคือปกติคนอื่นเขาไปสูบนอกร้านหรือเปล่า มีที่เขี่ยบุหรี่มีถังขยะด้านนอกหรือเปล่าตัวเองไม่ดับไฟเองอ่ะ ก็มาโทษดวงซวยอ้าวคนคือพนักงานคนอื่นที่เขาซวย เพราะมันเป็นเพราะการไฟไหม้มันเกิดจากความผิดพลาดของ คุณอ่ะ คือพนักงานคนอื่นที่เขาซวยเขาไม่ได้ทำอะไรเลย มาคนที่3ก็นั่นแหละคือเอาจริงเรามองว่าเรื่องของการสตริกเรื่องกฎระเบียบมันก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่คือคุณก็ไม่ควรแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบหยุมหยิมแบบซีเรียสมากๆหรืออะไรที่มันมาจาก บรรทัดฐานส่วนตัวเราก็มองว่ามันก็ไม่ควรเอาไปครอบคนอื่นคือถ้ามันไม่ใช่ลักษณะของแบบ กฎหมู่ไม่ใช่กฎหมู่กฎของสังคมที่มันเป็นมาตรฐานของสังคมโดยรวมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันเป็นบรรทัดฐานของตัวเองที่แบบเฮ้ยต้องทำอย่างนี้สิตัวเองแบบเป็นตรรกะของตัวเองคนเดียวล้วนๆว่าต้องทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้สิอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนอื่นเขาอึดอัด นะ แล้วตัวเองก็ไปบอกว่าคนที่ไม่ได้ทำแบบที่ตัวเองคิดอะคือผิดหมดอย่างเงี้ย คือบางอย่างมันก็แบบ คือเอาบรรทัดฐานของตัวเองไปครอบคนอื่นเขาแล้วก็มองคนอื่นเขาทำคนอื่นที่แตกทำไม่เหมือนคือผิดหมดตัวเองถูกทุกอย่างไม่เคยมองว่าตัวเองผิด คือจริงอยู่ว่าบรรทัดฐานของคุณน่ะไอสิ่งที่คุณคิดว่าควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันอาจจะไม่ผิดหรอกแต่การที่คุณเอาความคิดของคุณไปครอบคนอื่นไปบังคับคนอื่นให้ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เหมือนที่คุณต้องการมันผิดไงมันไม่ใช่ และปัญหาหลักก็คือการที่ไม่ยอมรับตัวเองผิดนั่นแหละเวลาถ้าเกิดคือเราเชื่อเลยว่าถ้านาง บังเอิญแบบเผลอไปทำอะไรพลาดพลั้งอะไรบ้างก็คงไม่มองตัวเองผิดอ่ะก็คงแบบโทษนู่นโทษนี่อีกอ่ะ แล้วสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการโทษสังคมว่าสังคมแบบปฏิเสธตัวเองทั้งที่ตัวเองก็แบบ คือตัวเองทำ <laughs> คือตัวเองก็ไม่ได้ทำตัวเองให้ดีเดอะไรอ่ะ แล้วจะแบบมาโทษสังคมที่มาปฏิเสธตัวเองอย่างเดียวได้ยังไงจริงไหม ก็ความโมโหก็ยังมีต่อไปรวมถึงเพราะอากิระคือ ตอนท้าย หนักมากนะฮิกุราชิ คือแบบ คุณจะเอาให้ได้ใช่ไหมกับอากิระเนี่ยคือแบบ <laughs> แล้วคือสุดท้ายได้อะไรวะได้ความสะใจเงี้ยเหรอ คือลำพังพ่อป่วยนี่เป็นห่วงจะแย่อยู่แล้ว มันจะเอาพ่อมาล่อให้อากิระออกมาอีก มันต้องได้รับผลกรรมมาเพราะอีสามคนนั้นก็ได้รับผลกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะ เหลืออีฮิกุราชิเนี่ย เอาจริงอีผู้หญิงที่สู้กันเบียร์จังนี้ก็แบบอยากให้เอากังหันแบบทับไป แต่อันนี้ก็จะดูโหดไปหน่อย <laughs> ก็โอเคเบียร์จังก็คงแบบไม่ได้โหดขนาดนั้น ก็ปล่อยซอมบี้กินไปเนาะก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ตอนสุดท้ายเลยละกันเนาะ <laughs> ไปเดือดเดือดนี่หมายถึงอารมณ์ ค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย